สวัสดีปีใหม่ จากบ้านไร่วังพยอมนะคะ วันนี้วันปีใหม่ บ้านไร่วังพยอมได้รับพัสดุแต่เช้าเลยนะคะ จากบริษัทของเคอรี่มาส่งนะคะ นี่ค่ะ กล่องยาวแบบนี้นะคะ ไม่มีชื่อนะคะ ไม่มีชื่อที่อยู่ของผู้ส่งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองแกะดูกันนะคะว่าเขาส่ง อะไรมาให้บ้านไร่วังพยอมนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมา โอ้โหแพ็คแน่นนึกดีจังเลย นี่ค่ะ แกะออกมา โอ้โห ว้าว ต้นอะไรนี่ น่าจะมาแต่คนคนเดียวกันนะคะ จากร้านเดียวกันนะคะ การแพ็คกล่องเหมือนกันนะคะ นี่ อึ๊บ ต้นสูงดีด้วยนะคะ นี่ค่ะ ต้นสูงมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ มีเพื่อนช่วย ช่วยแกะกล่องนะคะ แพ็คคู่นะคะ ว้าว มีดอกมาด้วยค่ะ โอ้ อันนี้ยอด ยอดโค้งงอนิดนึง แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ฟื้น อันนี้มีดอกมาด้วย โอ้โห ขอบคุณผู้ที่ จัดส่งมาให้บ้านไร่วังพยอมนะคะ เป็นของขวัญปีใหม่ในวันปีใหม่นะคะ สุขสดชื่นแจ่มใสรุ่งเรืองรุ่งเรืองนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ นี่ค่ะ มีดอกเข้ามาด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้จักนะคะว่าต้นไม้ต้นนี้ นี่ค่ะ ใบเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใบลักษณะนี้แล้วก็ดอกลักษณะนี้ ช่วยบอกบ้านไร่วังพยอมด้วยนะคะ ว่านี่คือต้นอะไร แต่เขามีเขียนมากับ หน้า ข้างหน้านะคะ ว่า หอมหอมเจ็ดชั้นใช่ไหมคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีต้นไม้ต้นนี้ดูอยู่ก็ช่วยคอมเมนต์บอกบ้านไร่วังพยอมด้วยนะคะ เขาบอกมาว่า เป็นหอมเจ็ดชั้นนะคะ เป็นต้นไม้ที่บ้านไร่วังพยอมอยากได้มากๆเลยนะคะ อยากได้ไม้ที่แปลกๆที่ไม่มีในถิ่นของบ้านเราเองนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่โชคดีนะคะ เขาออกดอกมาให้ด้วยนะคะ ก็มารอลุ้นกันนะคะว่าเขาดอกเขาบานขึ้นมาจะสวยจะหอมหรือไม่นะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมของขวัญปีใหม่นะคะ กับดอกไม้ที่เขาบอกว่าดอกหอมนะคะ ชื่อว่าหอมเจ็ดชั้นนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สุขสดชื่นสมหวัง ในวันปีใหม่และตลอดไปทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ